ทักทายมาชมอะไรก็ไม่รู้ผักกะเธอเขาปลูกผักแต่ฉันไม่รู้ว่าผักอะไรเพราะว่า ฉันเป็นเด็ก ฉันก็ลงมาชม ใครรู้บ้างว่าเป็นผักอะไร ฉันเห็นเขาปลูกแปลงสวยดีดูสิท้องร่องเลยอะท้องร่อง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือผักอะไรนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายนะคะทักทายยามเช้านะคะยามเช้าฉันแวะผ่านมาก็เลยมา บรรยากาศดีนะคะ ฉันก็ลงมาชม ใครรู้บ้างว่าเป็นผักอะไร ฉันเห็นเขาปลูกแปลงสวยดีดูสิ บรรยากาศดีนะคะ สวนยางตรงนั้นสวนยางสวนยาง สวนยาง สวัสดีไม่เป็นไรเราไม่ได้แบบว่า เข้าไปในบริเวณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศ มีทักทายยามเช้านะจ๊ะสดชื่นสดชื่น อันนี้ไม่ใช่ของ มีน้ำค้างด้วย น้ำค้างน้ำค้าง ชม ปลูกเยอะ บรรยากาศดีนะคะ ดีค่ะ เห็นไหมยาวเลยเยอะมาก ปลูกเป็นท้องร่อง ชมธรรมชาติอันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยลงเดินลงมาได้ ทักทายมาชมอะไรก็ไม่รู้ผักกะเธอเขาปลูกผักแต่ฉันไม่รู้ว่าผักอะไรเพราะว่า ฉันเป็นเด็ก บรรยากาศสดชื่น นะคะเห็นวิวดีๆ แต่เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเข้าไปเดินอะไรมากมายนะคะกทม ฉันเป็นเด็กกทม ฉันอยากรู้จังว่าเขาปลูกผักอะไรแปลงนี้ ใครรู้บ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ยามเช้า ฉันแวะผ่านมาก็เลยมา ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ ของยุพานะคะ เพราะว่าติดอยู่ข้างทางยุพาก็เลย ลงมาถ่ายลงมาถ่ายใช่ใช่ไม่ใช่ของยุพานะคะ เพราะว่าของยุพานะคะ เพราะว่าติดอยู่ข้างทางยุพาก็เลย ลงมาถ่ายลงมาถ่ายใช่ใช่ไม่ใช่ของยุพานะคะ เพราะว่า ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ ของยุพานะคะ เพราะว่าติดอยู่ข้างทางยุพาก็เลย ลงมาถ่ายลงมาถ่ายใช่ใช่ไม่ใช่ของยุพานะคะ เพราะว่าขอบคุณมากๆเลย ถ้าชื่นชอบ วิวธรรมชาติตื่นตอนเช้านะคะ ยุพาก็จะมาชมน้ำค้างบนหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สดชื่นสดชื่นนะคะ ขอบคุณวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้ก็คือวันเสาร์นะคะ วันหยุดของทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ยามเช้า ฉันแวะผ่านมาก็เลยมา สดชื่นมากเลยอ่ะเพื่อนๆนะคะ ชม หญ้า ฉันก็ลงมาชม ใครรู้บ้างว่าเป็นผักอะไร ฉันเห็นเขาปลูกแปลงสวยดี ดูสิ มีน้ำค้างด้วย น้ำค้างน้ำค้าง ไม่เป็นไรเราไม่ได้แบบว่า เข้าไปในบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศ ไม่เป็นไรเราไม่ได้แบบว่า เข้าไปในบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศ ของยุพานะคะ เพราะว่าติดอยู่ข้างทางยุพาก็เลย ลงมาถ่ายลงมาถ่ายใช่ใช่ไม่ใช่ของยุพานะคะ เพราะว่า ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ สดชื่นมากเลยอ่ะเพื่อนๆนะคะ ชม หญ้า บรรยากาศดีนะคะ ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ยามเช้า ฉันแวะผ่านมาก็เลยมา ชม ปลูกเยอะ ท้องร่องเลยอะท้องร่อง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือผักอะไรนะคะ ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ มีทักทายยามเช้านะจ๊ะ สดชื่นสดชื่น อันนี้ไม่ใช่ของ บรรยากาศดีนะคะ ไม่เป็นไรเราไม่ได้แบบว่า เข้าไปในบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ยามเช้า ฉันแวะผ่านมาก็เลยมาทักทาย มาชมอะไรก็ไม่รู้ ผักอะเธอเขาปลูกผักแต่ฉันไม่รู้ว่าผักอะไร เพราะว่า ฉันเป็นเด็ก ยุพาขอตัวก่อนแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะดีค่ะ เห็นไหม ยาวเลย เยอะมาก ปลูกเป็นท้องร่อง สวนยาง ตรงนั้นสวนยาง สวนยาง สวนยาง สวัสดี ทักทาย มาชมอะไรก็ไม่รู้ ผักอะเธอเขาปลูกผักแต่ฉันไม่รู้ว่าผักอะไร เพราะว่า ฉันเป็นเด็ก ชม ปลูกเยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ ยามเช้า ฉันแวะผ่านมาก็เลยมาของยุพานะคะ เพราะว่าติดอยู่ข้างทางยุพาก็เลย ลงมาถ่ายใช่ใช่ไม่ใช่ของยุพานะคะ เพราะว่า บรรยากาศสดชื่น นะคะเห็นวิวดีๆ แต่เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเข้าไปเดินอะไรมากมายนะคะกทม ฉันเป็นเด็กกทม ฉันอยากรู้จังว่าเขาปลูกผักอะไรแปลงนี้ ใครรู้บ้าง ชมธรรมชาติ อันนี้ติดข้างทางค่ะ ติดข้างทางฉันก็เลยเดินลงมาได้ สวนยาง ตรงนั้นสวนยาง สวนยาง สวนยาง สวัสดี สวนยาง ตรงนั้นสวนยาง สวนยาง สวนยาง